มิลินทปัญหา กันที่ 4 เมณฑกะปัญหากัน บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันอังคารที่ 11 มกราคม 2548
สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน วันนี้ท่านทั้งหลายก็จะได้เรียนมิลินทปัญหา เล่มสองสืบต่อจากคราวที่แล้ว ในวรรคที่สามปนามิตวรรคที่ได้ว่ามาตามลำดับนั้นวันนี้ก็ถึงปัญหาที่สองหน้า236นะครับ 241เลยครับ เดี๋ยวก่อนสิ ยังอยู่ในปัญหาที่สองไม่ใช่เหรอครับก็อย่างนั้นนะสิปัญหาที่สองตุส่วนจะ ปัญหาที่สองนะมันอยู่หน้า236นะแต่ส่วนไปเรียนไปถึงหน้าไหนแล้วนะมันอีกเรื่องหนึ่ง ได้ความ มาถึง241พอจะจำสาระของปัญหาได้นะครับ เกี่ยวกับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรม นะ เป็นเหตุเกื้อกูลประโยชน์กำจัดความหายนะ คือความพินาศของสัตว์ อันนี้เป็นความจริง แต่บางครั้งบางคราวปฏิปทาของพระองค์ดูเหมือนกับจะ ขัดกับความเป็นอย่างนั้น เพราะว่าครั้งหนึ่ง ทรงแสดง อัคคิขันโทปมะสูตร ปรากฏว่าพระที่ฟังนั้นประมาณ60รูป โลหิตอุ่นๆไหลออกจากปาก นะเพราะความที่ เกิดความสำนึกผิดอย่างรุนแรง นะในกรรมที่ตนกระทำลงไป นั่นก็เท่ากับว่าธรรมเทศนาคราวนั้นเป็นไปเพื่อความหายนะความพินาศคือสร้างความทุกข์ให้เกิดแก่ภิกษุเหล่านั้น นะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม เป็นประโยชน์เกื้อกูล กำจัดความหายนะ ที่ว่าข้างต้นนั้น ทำท่าจะไม่จริงซะแล้วเพราะมันขัดกัน นะ ทีนี้ก็ว่ามาตามลำดับนะ ถึงเหตุถึงผลที่ว่า ไม่ได้ขัดกัน มาถึงหน้า241 ขอย่อหน้าที่ แม่ม้าอัสดรนะใช่ไหม ขอถวายพระพรต้นกล้วยไม้ไผ่แม่ม้าอัสดร ย่อมตายเพราะลูกที่เกิดในตนเองฉันใด นะภิกษุผู้ปฏิบัติมิชอบเหล่านั้นก็ย่อมตายคือพลาดตกไปเพราะการกระทำของตนฉันนั้นเหมือนกัน นะคือว่าพอโลหิตอุ่นๆทะลักออกจากปากสำนึกผิดรุนแรงอย่างนั้นแล้วก็ลาสิกขา ไปถือเพศคฤหัสถ์ตามเดิม เป็นอันว่า คำของพระตถาคตนะทำลายประโยชน์ของภิกษุเหล่านั้น นะตอนนี้ท่านกำลังจะชี้แจงให้เห็นว่าที่เป็นอย่างนั้นนะมันเป็นการกระทำของภิกษุเหล่านั้นเอง ไม่ใช่พระพุทธเจ้ามาทำให้ท่านเป็นอย่างนั้น นะอุปมาอย่างต้นกล้วย นะครับต้นกล้วยพอลูกมันออก <coughs> ออกลูก นะ ออกผลกล้วยออกมาก็ตาย นะ หาใช่ใครทำไม่ นะ ไอ้ <coughs> ผลกล้วยที่ตัวเองออกมานั่นแหละ นะ ทำให้ตายข้อนี้ฉันใด ภิกษุเหล่านั้นประสบ ความไม่สวัสดีอย่างนั้นก็เพราะการกระทำของตนไม่ใช่การกระทำของคนอื่นฉันนั้น <coughs> นะไม้ไผ่ก็เหมือนกันแม่มะอัสดรก็เหมือนกัน <coughs> ภิกษุผู้ปฏิบัติมิชอบเหล่านั้นก็ย่อมตายคือพลาดตกไปเพราะการกระทำของตนฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรพวกโจรถูกควักลูกตาถูกเสียบด้วยหลาวถูกตัดศีรษะเพราะการกระทำของตนฉันใด ขอถวายพระพรภิกษุผู้ปฏิบัติมิชอบเหล่านั้น ก็ถูกฆ่าคือพลาดตกไปเพราะการกระทำของตนฉันนั้นเหมือนกันไม่ใช่ใครมาทำให้เวลาถูกลงโทษลงทัณฑ์อย่างนั้น ถ้าหากว่าตัวไม่ทำผิดใครที่ไหนก็จะมาลงโทษ ตัวอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นก็นับว่าเป็นการกระทำของตนนั่นแหละ นะการกระทำของตนนั่นแหละเป็นเหตุให้ตนต้องรับ โทษทัณฑ์เหล่านั้น ขอถวายพระพรภิกษุผู้ปฏิบัติมิชอบเหล่านั้นก็ถูกฆ่าคือพลาดตกไปจากเพราะการกระทำของตนฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรภิกษุประมาณ60รูปเหล่านั้นเกิดมีโลหิตร้อนๆทะลักออกจากปาก ข้อที่ภิกษุเหล่านั้นมีโลหิตทะลักออกจากปากนั้นหาเป็นเพราะการกระทำของพระผู้มีพระภาคไม่ หาเป็นเพราะการกระทำของคนอื่นไม่แต่ทว่าเป็นเพราะการกระทำของตนนั่นเองนี่นะ <coughs> เดี๋ยวนี้พอทำผิดถูกเจ้าหน้าที่จับกุมลงโทษไม่เคย นึกเลยว่าเนี่ยมันการกระทำของตนนะ พอเพื่อนนักโทษถาม นะแกไปทำนะทำไมถึงแก ถึงถูกเขาจับได้ล่ะ นะเพื่อนมันหักหลังนั่นเป็นอย่างนั้น <laughs> ไม่ได้พูดถึงความเลวของตัวเลย เพื่อนมันหักหลังนะ อีกคนนึงบอกนะ ตำรวจนะสิ ใครจะไปรู้ว่ามันเป็นตำรวจล่ะ <coughs> มันคบกับเรามาตั้งนานแม้มันซื่อสนิท นะ พาเราไปเลี้ยงบ้างให้เราเลี้ยงมันบ้างจนกระทั่งเรานะมันก็ตายใจว่า <coughs> มัน ต้องเป็นมิตรกับเราที่ไหนได้ เอาก็จริงๆมันเผยตัวที่แท้ออกมาผมเป็นตำรวจนะ <coughs> คราวนี้ก็เสร็จมันว่างั้นไม่เคยนึกถึงการกระทำของตัวเลย นะครับ เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นภิกษุเหล่านั้นก็เหมือนกัน นะที่ท่าน ฟังธรรม ที่ค่อนข้างจะมีเนื้อหาติตำหนิติเตียนรุนแรงอย่างนั้นเป็นเพราะท่านกระทำมาทำกรรมของท่านมานะ <coughs> เช่นว่า พวกคนทุศีล นะเที่ยวไปกินเที่ยว บริโภคอาหารที่ประณีต อย่างของพระราชาอย่างของราชมหาอมาตย์เป็นต้นนั่น นะ กินก้อนเหล็กร้อนแดงซะอย่างดีกว่า ในการกิน ก้อนเหล็กร้อนแดงก็ได้ เป็นเพียงทำให้เกิดทุกข์ในอัตภาพนี้เท่านั้นแต่ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปนรกอะไร แต่ว่าคนทุศีล นะ แม้ได้ บริโภคเครื่องเสวยอย่างพระราชา นะเครื่องเสวยเครื่องของกินดีๆอย่างราชมหาอำมาตย์ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรในที่สุดก็เข้าถึงอบายทุคติ วินิบาตนรก อย่างนี้เป็นต้น <coughs> พวกทุศีลเหล่านั้นพอได้ยินได้ฟังเข้าก็แม้ก็เกิดกุกกุจจะวิปฏิสารเดือดร้อนใจเสียนักหนาถึงกับโลหิตอุ่นๆหลั่งไหลออกมาจากปาก สึกออกไป นะในนี้ที่นี้ท่านไม่บอกถึงตอนจบของเรื่อง เกี่ยวกับพอภิกษุเหล่านั้นสึกออกไปแล้วอยู่ในเพศฆราวาสแล้ว นะ ท่านกลับ ทำบุญในเพศฆราวาส ทานศีลภาวนา ท่านที่ปรารภภาวนาและได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีก็มีตั้งหลายคน แต่ถ้าหากว่าท่านไม่สึก นะ พระพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงสูตรนี้ให้ฟังพระเหล่านั้นก็ไม่เกิดความคิดที่จะสึก ก็อยู่เป็นพระทุศีลไปอย่างนั้นตายไปไปนรกหมด มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเอาก็จริงๆนะก็อยู่ใน <coughs> ข่ายพระมหากรุณาของพระพุทธเจ้าอยู่ดี ที่ทรงกระทำอย่างนั้นก็ทรงกระทำด้วยจิตที่ประกอบด้วยพระมหากรุณาเอาเสียจริงๆนะครับ <coughs> ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่งให้ยาอมตะแก่ทุกคน คนเหล่านั้นกินยาอมตะแล้วก็เป็นผู้ไม่มีโรค นะ มีอายุยืนพ้นจากเสนียดจันไรทั้งปวง นะเพราะความเป็นอย่างนี้ นะคล้ายๆกับเหมือนจะเป็นเหตุให้ไม่ตาย จึงเรียกซะว่ายาอมตะนะ ต่อมามีบุรุษอีกคนหนึ่งดื่มยาอมตะนั้นโดยผิดวิธีการ แล้วถึงแก่ความตาย ขอถวายพระพรบุรุษผู้ให้ยาอมตะนั้นพึงได้บาปอะไรอะไรเพราะเหตุที่ให้ยาอมตะแก่คนเหล่านั้นบ้างหรือหนอ พระเจ้ามิลินหามิได้พระคุณเจ้าคือคนอื่นๆเข้าหายกันทั้งนั้นน่ะมีโรคมีภัยอะไรนะดื่มยานี้เพราะว่าเขาดื่มอย่างถูกวิธีการ นะเกี่ยวกับว่าต้องหลังอาหารนะ จอกเดียวนะอย่าสองจอก แต่เป็นเม็ดก็สัก3 เม็ดนะ อันนี้ กลัวว่าหายช้านะ ซัดแต่ทีเดียว6 เม็ดอะไรอย่างนี้ก็นอนชักดิ้นชักงอนะน้ำลายฟูมปาก นะจับตัวลงส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็ตายกันไป นะ ความผิดอะไรของหมอ หรือว่าความผิดอะไรของเภสัชกร นะครับ ไม่ได้มีผิดมีบาปอะไรในการนี้เลย นะเพราะก็บอกว่าชัดแจ้งทุกอย่างว่าควรทำยังไงกับยา ตัวเองไม่เคร่งครัดวิธีการนะ <coughs> พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน พระตถาคตก็ทรงมอบธรรมทานอันเป็นยาอมตะ นะ <coughs> คือให้ธรรมธรรมทานคือการให้ธรรม เป็นยาอมตะแก่พวกเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุ สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดเป็นพระสัตว์ คือสัตว์ผู้สมควร นะต่อการที่จะบรรลุโลกุตตรธรรมได้เขาเรียกว่าพระสัตว์ สัตว์เหล่านั้นก็ย่อมตรัสรู้ได้ ส่วนว่าสัตว์เหล่าใดเป็นผู้อาภัพ สัตว์เหล่านั้นก็ย่อมถูกพระธรรมเทศนาฆ่าตายนี่เป็นอย่างนี้ เพราะเอาธรรมเทศนาไปใช้ในหนทางที่ไม่ถูกต้อง ผิดวิธีการเช่นเดียวกินยาแล้วก็ผิดนะสิ่งใดให้คุณอนันต์สิ่งนั้นนะ ถ้าเราใช้ไม่ถูกให้โทษมหันต์ นะครับ เหมือนถ้าเกี่ยวกับบุคคล ถ้าเราทนุบำรุงพระอริยะบุคคลอย่างนี้นะครับ เราก็จะ ได้รับอานิสงส์มหาศาล แต่ถ้าหากว่าเราก็ไปเกี่ยวข้องกับท่าน แล้วก็เกิดไปประพฤติล่วงล้ำกำเกิน ตรงข้ามคราวนี้ นะ ได้โทษมหันต์ นะครับ เช่นว่าเห็นว่าเป็นลูกเราด่าว่ากันนะต่อมาลูกเราเกิดสำเร็จเป็นพระโสดาบันอย่างนี้ นะเคยปากพูดอย่างนั้นมันไม่ได้เลย นะครับ จะไปนรกเอา ถูกธรรมเทศนาฆ่าตายในที่นี้ก็คือพลาดตกไปจากธรรมเทศนาเหล่านั้นคือไม่ได้ประโยชน์จากธรรมเทศนาเหล่านั้น นะ ที่แท้และจะเป็นเหตุให้ประสบ ความวิบัตินะกล่าวคือ ไม่ได้รับประโยชน์ที่ควรจะได้ จากธรรมเทศนาเหล่านั้น ขอถวายพระพรธรรมดาว่าอาหารย่อมรักษาชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไว้ แต่ว่าสัตว์บางพวกบริโภคอาหารนั้นและก็ตายเพราะโรคลงท้อง นะกินมากไปไง นะ ขอถวายพระพรบุรุษผู้ให้อาหารแก่เขานั้นพึงได้บาปอะไรๆเพราะเหตุที่ได้ให้อาหารนั้นบ้างหรือหนอคือให้เขาไปบริโภคแล้วก็เขาตาย นะไอ้คนให้นะ ประสบอกุศลและประสบบาปอะไรๆบ้างหรือเปล่า เหมือนอย่างที่เขา จำแนกแจกจ่ายอาหารแก่พวกเขมรที่หนีมานะหนีความลำบากหนีความทุกข์ยากมาจากเมืองเขาว่าตอนเกิด บ้านเมืองแตกนะ เยอะเขมรแตกแยกเป็นสองฝ่ายอยู่ไม่ได้ อยู่แล้วก็จะถูกฆ่าตายก็หนีมาที่ประเทศไทย หลายวันนะกว่าจะถึงอดอยากมาบางคนนะมาไม่ถึงนะ ล้มตายในระหว่างทาง พอมาถึง นะก็มีค่ายผู้อพยพรองรับอยู่แล้ว นะ เขาก็ค่อยๆให้อาหารไปตามลำดับ ว่าทีแรกอย่าเพิ่งรับมากเอาแค่นี้ก่อนหิวจัดมานะพวกนี้มี ก็เวียนเทียน นะรอบแล้วไม่พอมารอบใหม่อีกปรากฏว่าตายเพราะอาหารที่กินมาก นะครับเยอะแยะไปหมดเลยหลายคน นะครับ เพราะฉะนั้น นะคนที่ให้ไปนะไม่ได้บาปไม่ได้ประสบ อกุศลอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับพวกนั้นบริหารตน ไม่รู้จักจะบริหารตน เองทั้งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นพระเจ้ามิลินจึงสั่งว่าหาไม่ได้พระคุณเจ้า พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน พระตถาคตก็ทรงมอบอาหารอมตะแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุ นะ อาหารอมตะในที่นี้ก็คือพระธรรมเทศนาที่เป็นไปเพื่อบรรลุอมตะธรรมคือพระนิพพาน นะเลยเรียกแต่ว่าอาหารอมตะ สัตว์เหล่าใดเป็นภัพพสัตว์สัตว์เหล่านั้นก็ย่อมตรัสรู้เพราะอาหารอมตะคือพระธรรมเทศนา ส่วนว่าสัตว์เหล่าใดเป็นผู้อาภัพสัตว์เหล่านั้น ก็ถูกอาหารอมตะคือพระธรรมเทศนานั้นทำให้ตายคือพลาดตกไปจากอาหารอมตะคือพระธรรมเทศนานั้น พอมาถึงตรงนี้นะครับพระเจ้ามิลิน ก็ตรัสว่าสาธุพระคุณเจ้านาคเสนข้าพเจ้าขอยอมรับคำพูดตามที่ท่านกล่าวมานี้ จบสัพพสัตตหิตภารณะปัญหาที่สอง นะครับ คำอธิบายไม่ต้องอ่านเพราะว่าได้พูดไปพร้อมๆกันแล้วนะครับ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับปัญหาที่สองบ้างไหมครับ เวลานี้ที่ปรากฏชัดอยู่ก็คืออย่างนี้ นะ ไอตอนที่ยังไม่ได้เรียนธรรมะ นะ ก็หวังว่าเราจะได้รับประโยชน์อะไรๆจากการฟังธรรมจากการเรียน พูดง่ายๆมีจิตใจบริสุทธิ์ไม่ต้องการประโยชน์อะไรอย่างอื่นต้องการประโยชน์ที่พึงได้ จากธรรมเทศนาที่เป็นพระพุทธประสงค์จริงๆแต่พอได้เรียนได้รู้เข้า นะแล้วก็เกิดมีคนนับถือในความรู้ คราวนี้จิตใจชักเบี่ยงเบน นะ คนพอเขาก็นับถือในความรู้แล้ว เขาก็แสดงความนับถือ โดยการมอบปัจจัยไทยธรรมให้ ในที่สุดก็กลายเป็นคนติดในลาภสักการและชื่อเสียงความนับถือความยกย่องบูชาจากคนอื่น พอเป็นอย่างนี้ไม่แลเหลียวแล้วนะเรื่อง สาระที่แท้จริงแห่งคำสอน เวลาแสดงธรรมใจก็จะมุ่งเพื่อการได้มาถึง ลาภสักการะหรือว่าชื่อเสียง เล็งที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นทำเทศนาอะไรก็ตาม นะที่ตนเองเห็นว่าถ้าเปลี่ยนแปลงประยุกต์เสียหน่อยแล้วก็จะเป็นเหตุให้คนก็นับถือตัว หรือน้อมนำเอาลาภสักการะมาให้ ก็ทำอย่างไม่ละอาย ก็จะดัดแปลงเสีย นะเพราะว่าถ้าพูดตรงไปตามที่พระองค์ทรงประสงค์ นะคนเขาก็ไม่ชอบใจแต่ถ้าเปลี่ยนซะอย่างนี้แล้วคนเขาชอบใจคำพูดของเรา เขาจะได้นับถือเราน้อมนำเอาลาภสักการมาให้ นะ อีกอย่างหนึ่งคนทั้งหลาย <coughs> ชอบฟังในสิ่งที่ตนเองฟังแล้วเกิดความสบายใจ มีความสุข ใครก็ตามมามอบหมายความสุขให้เราเราก็ต้องชอบคนนั้นเป็นธรรมดา นะ เมื่อเป็นเช่นนี้ธรรมเทศนาอะไรก็ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วคนฟัง นะสลดใจ นะ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท นะก็ไปทำโดยประการอื่น กล่าวคืออย่าให้เขาเกิดความรู้สึกอย่างนั้น นะพูดนิดนิดหน่อยหน่อยฉาบฉวย ข้ามไปเสียบ้างอะไรเสียบ้าง เป็นอย่างนี้นะครับ ไปเน้นไอ้ที่เขาจะบันเทิงกันนั่นแหละ เป็นสำคัญ คนฟัง มาหาตัวฟังธรรมจากตัวแต่ละครั้งมีแต่ความสุขความสบายใจอย่างนี้ นะครับก็ แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นผู้เจริญด้วยลาภเจริญด้วยชื่อด้วยเสียง เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้กิเลสนะมันร้ายที่สุดเห็นไหมครับทีแรกก็สุจริตใจแท้ๆ แต่ต่อมาได้อะไรมานะซึ่งไอ้สิ่งที่ได้มันล้วนแต่เป็นเชื้อของตัณหา เชื้อของไฟคือตัณหาไฟคือตัณหามันก็ลุกโผลงมันก็ได้เชื้อ พอลุกโผลงแล้วมันยิ่งต้องการเชื้อยิ่งขึ้นนะ มันเป็นไฟกองใหญ่เพราะฉะนั้นคราวนี้ไม่แลเหลียวแล้ว นะว่าควรแก่ทำไม่ควรแก่ทำ <coughs> ครับผม
ตอนแรกที่อาจารย์กล่าวโยในการบวช อยากจะค่ะ
ครับผม
เขาก็แบบ ชายเข้ามาแล้วก็ไม่ได้มองถึงเขา
อ่า
ไม่กระทำ
ถูกแล้ว เขารู้ ทำไมจะไม่รู้ ว่าอย่างนี้มันไม่ดี ถ้าหากว่าการกระทำนั้นดีเขาก็ต้องกล้าทำอย่างเปิดเผยสิ ไอ้นี่มันหลบหลบซ่อนซ่อนเวลาจะทำไม่ให้ใครรู้ แต่พอความผิดปรากฏแล้วไม่เคยโทษตัว นะ ถ้าหากว่าเพื่อนไม่หักหลังแล้วฉันก็ ยังไม่ถูกจับอย่างนี้เราก็โกรธไอ้เพื่อนนั่นแหละ นะว่าหักหลัง นะ กินด้วยกันอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีมันไม่น่าจะหักหลังเราได้ลงคออะไรต่ออะไร นะ ไปโทษอย่างนั้น นะ ความจริงไอ้เรื่องทั้งหลายแหละ ที่ไม่น่าปรารถนาเกี่ยวกับว่าการติดคุกของตนมาจากการกระทำของตนนั่นแหละ นะนอกนั้นเป็นเพียงเหตุการณ์ประกอบ นะที่ทำให้ถูกจับเร็วขึ้นอะไรขึ้น นะเอาละไม่ถูกจับเลย ก็ยังมีการไปอบายอีก นะครับก็การกระทำของตนนั่น จะไปโทษคนอื่น นะไอ้ที่เพื่อนหักหลังนะถ้าตัวเองไม่ทำผิดมาก่อนพี่เพื่อนมันจะมีเรื่องอะไรให้หักหลังล่ะ จริงไหมล่ะ รู้แต่เวลา ไอ้ผลของความผิดไอ้ความผิดเป็นการกระทำ ไอ้ทุกข์ที่หลังเป็นผลของการกระทำนะพอผลอันเป็นทุกข์นั้นมาถึงตัว ไม่โทษ ถึงเหตุคือการกระทำของตน นะไปโทษคนอื่นคนนั้นคนนี้ซึ่งมันไม่ใช่เหตุที่แท้จริงเลย มันอย่างนั้นนะครับเราต้องแยกกันคนละส่วนส่วนเหตุกับส่วนผล นะยินดีทำเหตุตั้งๆที่รู้ว่า มันเป็นความผิด แต่พอผลมาถึงไม่ต้องการ นะครับไม่ต้องการ แต่ว่าเมื่อไม่พ้นมันต้องยอมต้องไปประสบทุกอย่างนั้น กลับโทษคนอื่นนะ ต่อไปปัญหาที่สามวัตถุคุยหะ นิทัศนปัญหา แปลว่าปัญหาเกี่ยวกับการแสดง เปิดเผยนะครับ วัตถุคุยหะ มันก็แปลว่าของลับนะครับ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพระตถาคตทรงภาสิทธิความข้อนั้นไว้ว่ากายเยนะสังวโรสาธุ สาธุวาจายะสังวโรมนัสสาสังวโรสาธุสาธุสัพพะสังวโร ความสำรวมทวารสามนะ แปลว่าความสำรวมทางกายเป็นเหตุทำประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำรวมทางวาจาเป็นเหตุทำประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำรวมทางใจเป็นเหตุทำประโยชน์ให้สำเร็จความสำรวมทางทวารทั้งปวงเป็นเหตุทำประโยชน์ให้สำเร็จ ดังนี้นะ มีสูตรที่คล้ายๆกันอยู่อีกสูตรหนึ่งสำรวม ทวาร ทั้งปวงรวมแล้วไปนะครับที่ว่าอะไรนะจักขุนาสังวโรสาธุ นะความสำรวมทางตาเป็นเหตุทำประโยชน์ให้สำเร็จ สาธุโสเตนะสังวโรความสำรวมทางหู เป็นเหตุทำประโยชน์ให้สำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นี่เฉพาะ ทวารสามกายวาจาใจเท่านั้นคนละสูตรกันนะครับ ความสำรวมทางกายนะครับ ในที่กายนะมันมีสองอย่างนะ เขาเรียกว่าโจปนกายกับปสาทกาย นะปสาทกายก็กายประสาทโจปนกายก็กายเคลื่อนไหว นะอิริยาบถนั่งเดินยืนนอนเหยียดคู่อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นกายประสาทมันก็เป็นการสำรวมอินทรีย์ไปนะปสาทกายสำรวมอินทรีย์ไป ในเวลาที่กระทบโผฏฐัพพะ ไม่มีการถือเอานิมิตว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นคน นะใน อารมณ์ที่กระทบแล้วอย่างนี้นะครับมันอีกอย่าง แต่สำรวมแล้วก็สำรวมโจปนกายคือสำรวมอิริยาบถนั่น นะมันเป็นช่องทางของเป็นทวารของกรรม นะครับ มันคืออะไร ก็คือว่า ไม่ ใช้กายไปใน ทางทุจริต นะสามประการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามมาอย่างนี้เขาเรียกว่าสำรวมทางกาย ในที่นี้หมายเอาสำรวมโจปนกายเท่านั้นในสุดนี้นะครับ ความสำรวมทางวาจานะ ก็คือ สำรวม กล่าวคือไม่เปล่งวจีทุจริตสี ความสำรวมทางใจก็คือว่า สำรวม กล่าวคือ ไม่ประพฤติมโนทุจริตสาม อภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐินะครับ ล้วนแต่เป็นเหตุทำประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำรวมทางทวารทั้งปวงก็คือทั้งสามนั่นแหละอันนี้เป็นบทสรุป เป็นเหตุทำประโยชน์ให้สำเร็จ และยังมีคำกล่าวไว้อีกว่าพระตถาคตประทับท่ามกลางบริษัทสี่ทรงแสดงพระวัตถุคุยหะ ของลับอันซ่อนอยู่ในฝักแก่เสลพราหมณ์เบื้องหน้าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะ ไอการแสดงของลับ ซึ่งเป็นของควรจะปกปิดด้วยการนุ่งการห่มให้เรียบร้อยนะถือ ในที่ไหนไหน นะก็ย่อมเห็นว่าเป็นความไม่สำรวมกายอย่างยิ่ง นะ นี่แหละโจปนกายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สำรวมโจปนกายนอกจากจะเว้นกายทุจริตสามแล้ว ก็เกี่ยวกับว่าจะต้องเป็นผู้มีกายอันสำรวมเรียบร้อยระมัดระวัง จะลุกจะนั่งจะอะไรก็แล้วแต่ นะครับระมัดระวังไม่ให้อวัยวะส่วนที่ควรปกปิดมันกลับมาเปิดเผยอย่างนี้เป็นต้น ถ้าใครไม่สำรวมระวังอย่างนี้ก็นับว่าเป็นผู้ไม่สำรวมกาย นะครับ <coughs> ทีนี้ท่ามกลางบริษัทสี่ซะด้วยนะครับ มาทำแบบนั้น นะ อย่างนี้แล้วจะเป็นการสำรวมกายอย่างไรนะครับหรือว่าได้แต่ทรงสอนเขาตัวท่านเองทำไม่ได้ นะ <coughs> พระคุณเจ้านาคเสนถ้าหากว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าความสำรวมทางกายเป็นเหตุทำประโยชน์ให้สำเร็จดังนี้จริงไซ ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าทรงแสดงพระวัตถุคุยหะอันซ่อนอยู่ในฝักแก่เสละพราหมณ์ดังนี้ก็ย่อมเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้อง นะ <coughs> ที่หนึ่งยกย่องความสำรวมทางกายอีกที่หนึ่งนะกลับเปิดเผย ของลับ นะให้เสละพราหมณ์เห็น ท่ามกลางบริษัทสี่การกระทำมันขัดแย้งกัน นะกับคำพูด ที่ทรงแสดงยกย่องความสำรวมกาย ถ้าหากว่าทรงแสดงพระวัตถุคุยหะอันซ่อนอยู่ในฝักแก่เสละพราหมณ์จริงไซ ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าความสำรวมทางกายเป็นเหตุประโยชน์ทำประโยชน์ให้สำเร็จดังนี้ก็ย่อมเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้อง นะเพราะขัดกันนะปัญหาแม้ข้อนี้มีสองเงื่อนตกถึงแก่ท่านแล้วขอท่านจงคลี่คลายปัญหานั้นเถิด